สวัสดีครับ ผม หลังจากเลขออกครับ มื้อเนี่ย ก็จะไปเป็นคลิปแรกครับ ของงวดวันที่ 16 มีนาคม 67 ครับ ผมก็แสดงความดีใจครับกับหลายๆคนนะครับเนาะที่ถูกหวย ส่วนตัวผมครับ ก็ไม่ถูกครับ บ่ถูกเลยครับ แม้แต่เลข 79 ล่างก็ไม่ถูกไอ้603 ก็ไม่ถูกครับ ผมซื้อ 693 ครับ เลขของผม เลขต่องวด แล้วก็เลขความฝันของหลายคนครับ ผมซื้อ 693 นี่คือเยอะมาก แต่เลขออก 603 มันเป็นเลขล็อกครับ เห็นไหมครับ 693 มันดังมาก สุดท้ายออก 603 เนี่ย ออกไปทั้งขางครับ เงืดจริงๆครับ เงืดหนึ่งมากเลย แต่ถามว่าบางคนครับ ผมคิดว่าหลายๆคนก็อาจจะถูกอยู่ครับ แต่ว่าถ้าบางคนเห็นตัวเลขเนาะ 603 ผมคิดว่าหลายๆคนก็คงไม่ซื้อครับ เพราะว่ามันเป็นเลขตัวเก่าเนาะ หมดเลขออกแล้วบ่คือออกแต่เลขเก่าๆนะครับ 79 ครับ มันก็ออกแล้วก็ยังมาออกอีกอยู่ครับ ถ้าออก 76 เนี่ย ผมคิดว่าหลายๆคนน่ะ คงจะได้ตังค์เนาะ76 89อย่างนี้เนาะ ทุกคนน่าจะได้ตังค์อยู่ อันนี้ออก 79 ตัวเดิม ทุกอย่างครับ <coughs> ตัวเดิมหมดเลย ถ้าถามว่า ผมถูกบ่ ผมก็ตอบตามตรงครับว่าผมไม่ถูกนะครับเนาะ คือหลายๆคลิปครับความฝันหลายๆคนครับที่ว่าผมเอามาเล่าครับ หลายคนก็คือผมยอมรับว่าเลข 3 ตัวนี้คือไม่เข้า ไม่เข้าเลยครับ แต่ถ้าเป็น 79 97 นะครับ เยอะเยอะพอสมควรครับ เป็นเลข 2 ตัว เหมือนว่าครับก็คือไม่ค่อยได้เน้นเลข 2 ตัวเนาะแต่ว่าทุกคลิปเนี่ยคือผมบอกว่าอย่าลืมไปตัดเล่นนะก็จะมีบางคนครับที่ว่า กับพ่อใดนะครับ แต่ถ้าเน้นเลข 3 ตัวครับยอมรับครับว่าไม่มี ถ้าหากว่ามีครับมีแค่คนเดียวครับงวดนี้ครับที่ว่าถูกเลข 3 ตัว ก็คือฝันยายนกครับ ที่ว่าฝันว่ารถมันหายครับ ผีมายืมรถ แล้วก็บ้านเลขที่ครับ ที่ว่าผีเอารถยืมไปแหละก็ทำรถหาย บ้านเลขที่หลังนั้นก็คือ 791 79 ครับ แล้วก็ผี คนนั้นครับที่ว่าตายไปอายุ 93 ปี ซึ่งยายนกครับ แกก็ตีเลข 093 แกก็ไปซื้อเลข 063 นี่คือที่ไปมาเลข 3 ตัวครับ มีแค่คนเดียวครับที่ว่าถูกเลข 3 ตัว แต่ก็ได้ตัวเนาะ หลังจากที่ถือเลขแล้ว หลังจากที่ว่าเลขออกแล้ว ก็มีแค่ยายนกครับที่ว่าโทรมาหาผม แค่คนเดียว เพราะว่าแกก็ถูกเลข 3 ตัว ถือโบราณดอกเพิ่นว่าถือแค่หน่อยเดียว แต่ถ้าเป็น 093 เนี่ยจะได้ พอประมาณหนึ่งครับ แต่เลข 3 ตัวงวดนี้ครับไม่มีใครเข้า แต่ว่าเลข 2 ตัว 79 เนี่ยคือมีหลายเจ้าอยู่ครับ ส่วนใหญ่ก็คือจะเป็น 591 597 ครับ ถ้าว่าไปตัดเลนก็คือมีแน่นอนครับ แต่ว่ามื้อนี้ครับ เหมือนว่าครับ ผมมีเลขต่องวดของผมครับ คือผมให้ครับงวดเดียว ไม่ใช่งวดเดียว คือเม็ดเดียวตัวเดียวนะครับ เลขต่องวดผมครับคนนี้คือเลข 905 ผมให้ตัวเดียวเลยครับคือ 905 ครับงวดนี้งวดที่ผ่านมาเมื่อกี้ครับผมซื้อ 915 กับ 905 น่ะเยอะมากแล้วก็ 693 ครับมันออก 603 เฉยเลย งวดนี้ครับ16 มีนา 67 เลขต่องวดของผมครับคือ 905 และก็มีเลขที่ว่าผมจะตามครับ เลขไม่ก็คือ 905 แต่เลขที่ว่าผมจะตามครับงวดนี้คือผมจะตามเลขตัวเดิมครับ ผมจะตามเลข 693 695 และก็ 999 นี่คือเลขที่ผมจะตาม ส่วนเลขที่ว่าผมให้ครับก็คือ 905 นี่คือเลขกบนา ถามว่าถือบ่ไม่ถูกครับ หลายงวดที่ผ่านมาครับผมก็ยอมรับว่าผมถูกเนาะถูกเลข3ตัวนี่คือมาหลายงวดมากครับแต่อาจจะไม่เต็มเม็ดเต็มหน่วยเท่าไหร่ครับ ไอ้395ผมก็ซื้อ593 359นะครับผมก็ซื้อหลายเติบกันแต่ก็ได้โต๊ดทุกงวดที่ผ่านมาครับก็ได้แต่โต๊ดครับไม่เคยได้ตรงเลยแต่ว่ามาพลาดงวด1มีนาครับก็คือไม่ถูก ทั้ง3ตัวโต๊ดไม่ถูกทั้งเลข2ตัวก็ไม่ถูกครับ ไม่ถูกก็คือไม่ถูกนะครับเนาะอย่าเพิ่งว่ากันครับ ทุกคนบ่ถือผมกับบ่ถือเหมือนกัน แต่ว่างวดนี้ก็ มาฟังว่ามีที่ไหนเข้าบ้างผมก็ยอมรับว่าเลข3ตัวไม่เข้าแต่ถ้าเป็นเลข2ตัวเนี่ยคือพอมีบ้างครับ ก็พอมีหลายเจ้าครับแต่ถ้าเป็นเลข63ครับผมคิดว่าเยอะมาก ถ้าออกเลข063ครับเหมือนเดิมก็ได้ผมคิดว่าหลายๆคนน่าจะถูกเลขครับ63แต่บังเอิญว่า6603เนาะ03คือมันออกยากแต่มันก็ออกจนได้ครับ ไม่คิดว่ามันจะออก แต่ถ้าหากว่า เลขออก063เลขของผมเนี่ย263นี่คือเยอะมากครับ263 963 563ก็เสียเยอะคนมากครับที่ว่าเขาฝันได้เลขตัวนี้นะแต่มันไม่มาเนาะมันไม่เข้า เห็นเลขแล้วก็เป็นตาอยากรับครับ เป็นตาอยากหัวครับเลข รางวัลที่1เลขออก253 603ผมซื้อ693ครับ ผมคิดว่ามันน่าจะเป็นเลขล็อกครับ ล็อกอะไรครับแต่ถ้าไม่ล็อกเนาะก็คงออก693จริงๆนะครับ จริงๆนะเพราะว่าทุกงวดที่ผ่านมาเนี่ยคือผมถูกเลข3ตัว แทบจะทุกงวดเลยแทบจะทุกงวดบ่ว่าจะซื้อเลขตัวใดมันกับบังเอิญถูกนะแต่ว่างวดนี้ครับ บังเอิญไม่ถูกครับ ผมซื้อ693นะครับแป๊บนึงครับเหมือนไม่อยากเข้าตา เพราะว่า ถือเลข3ตัวมาทุกงวดทุกงวดเนี่ยเอาจริงๆครับคือผมถูกมาทุกงวดก็จริงครับแต่ก็ถูกไม่เยอะเนาะแต่หากว่าถูก3ตัวตรงเนี่ยยอมรับว่าจะได้เยอะแต่ถ้าหากว่าเราแค่ถูกโต๊ดโต๊ดจริงๆครับ ยอมรับว่าถูกบ่หลายครับแต่ส่วนใหญ่ก็คือจะเน้นเลขลอตเตอรี่นะเพื่อว่ามันจะมากแต่ก็ต้องขอแสดงความดีใจกับหลายๆคนครับที่ว่าถูกเลข แต่ถ้าขอโทษขออภัยจริงครับถ้าหากว่าหลายๆคนไม่ถูกครับผมก็ไม่ถูกเหมือนกันครับ คือผมก็เป็นแค่ สื่อนะครับ สื่อกลางคนหนึ่งครับที่ว่าเอาแนวทางตัวเลขมาให้ทุกคนได้พิจารณาแต่ละครับ ผมเนี่ยเป็นคนเอาตัวเลขมานำเสนอให้ทุกคนได้ฟังก็จริงครับแต่ว่าผมเนี่ยกลับเป็นคนที่ว่าซื้อแทบจะทุกโต้ที่ว่าคน มาบอกเหมือนกันครับ ก็ ถ้าหากว่าถือก็ถือพร้อมกันแต่หากบ่ถือก็บ่ถือเหมือนกันครับงวดนี้ก็ หมดเยอะเหมือนกันครับ รู้สึกว่า งวดนี้บ่ถือเลขครับรู้สึกว่าหัวใจมันแฟบแฟบ โอ้ ถ้าหากว่าถือเลขเนี่ยมันรู้สึกว่ามันสิกระปรี้กระเปร่านะครับมันรู้สึกว่ามีความหวัง รู้สึกว่าโอ้ยบอกอีหยังไปกับมีความสุขแต่ถ้าไม่ถูกเลข คิดอีหยังก็บ่ออกครับตอนนี้เหมือนกันครับคิดหยังก็บ่ออกกันนะแต่ก็ยังพอยังใครนะครับ ก็คือ ใส่เงินสดซื้อเลข ก็เลยบ่ได้ไปติดหนี้แต่ก็ยอมรับว่าเสียเยอะครับเสียเยอะ บ่เป็นหยังครับทุกอย่างมันอยู่ที่ดวงครับอยู่ที่โชคนะครับเนาะก็ มันเป็นความเสี่ยงครับในการลงทุน ก็ให้ทุกคนซื้อลอตเตอรี่ครับเผื่ออาจจะได้รางวัลใหญ่ก็ได้ ผมอ่ะ ก็อยากให้ทุกคนถือเลข3ตัวครับผมก็เลยพยายามจะหาแนวทางเกี่ยวกับตัวเลข3ตัวมาให้ทุกคนได้ฟัง งวดเมื่อกี้ครับทุกคนฝันได้เลขตัวเดียวกันนะเยอะมากครับโดยเฉพาะ693เนาะเยอะมากๆแต่เลขมันออก603ครับ เงือดเงือด ถ้าจะลอกเลขตัวอื่นออกก็จะไม่ว่าครับแต่อันเนี้ยมันก็ใกล้เคียงกันเกินไปครับเหมือนกับ เขาหูครับว่ามันจะออกตัวนี้เนาะเขาก็เลยไปเปลี่ยนเลขมั้ง ครับผมโอเคครับเดี๋ยวรอความฝันของคนอื่นครับว่าเขาจะฝันในเลขตัวไหนนะครับเนาะเอาไว้เปรียบเทียบก็ได้เห็นไหมครับถึงแม้ว่าเลขมันจะไม่ห่างกันเท่าไหร่ความฝันของแต่ละคนครับมันก็เฉียดมันก็ใกล้ใกล้กันแทบจะทุกเจ้าใช่ไหมครับเนาะเราหลุดครับ16 มีนาคม 67ผมครับผมขอบคุณหลายๆครับผมสวัสดีครับ